อ่ะสวัสดีค่ะ มาสอนอีกหนึ่งประโยคหรือหนึ่งคำนะคะคำว่าปล่อยวางคำว่าปล่อยวางมันคืออะไรวะ สมัยก่อนบอกได้เลยค่ะ คำว่าปล่อยวางพี่ฟังมาบ่อยมากจนอายุ56ปล่อยวางมันคืออะไรวะ มันหมายความว่าไงวะ แล้วมันยังไงวะ ไม่มีใครให้คำตอบ พี่เลย เพราะพี่ไม่เคยไปถามใคร ถามกับตัวเองตลอดในใจว่ามันคืออะไรอะปล่อยวางมันคืออะไร ไม่ใช่เราหยิบ อันนี้ขึ้นมาแล้วถือไว้ ปล่อยวางก็คือวางลง จบวางแล้ว ถูกไหม ความว่าปล่อยวางคือนะคะ คืออันนี้คือความเข้าใจของพี่นะ ยกตัวอย่าง วันนี้เรามีความทุกข์ หรือเราเจอปัญหาอะไรที่โคตรหนัก แล้วทำยังไงคะ ถ้าแบกไว้ ก็เหมือนเราไป จิกมันไว้ จับมันไว้ ก็คือจับปัญหา เอาจิตไปจับมันไว้ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมเจ็บจังวะ ทำไมหาทางออกไม่ได้จังวะ ทำไมมันมืดจังวะ ถูกไหม แต่ถ้าเราปล่อยวางเราบอกอ๋อ โอเค ปัญหาแบบนี้ใช่ไหม วางไว้ กูรู้แล้ว เดี๋ยวมันต้องมีทางออก บอกกับตัวเองแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมันต้องมีทางออก แล้วมันก็จะมีทางออกจริงนะคะ ถ้าเราไปจับมันไว้ แล้วเราก็จิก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 มัน เหมือน เราเป็นภรรยา แล้วสามีเจ้าชู้ แล้วเราไปจิกเขา เชื่อไหมผู้ชายคนนั้นไม่มีทางที่จะเลิกเจ้าชู้เด็ดขาด แต่ถ้าวันไหนคุณปล่อยวางเรื่องของมึง แล้วแต่มึง ผู้ชายคนนั้นจะเปลี่ยน ความคิดทันทีว่า เฮ้ย ทำไมวันนี้ ภรรยากูแปลกวะ แม่งไม่ถามกูเลย แม่งไม่โทรมาหากูเลย หรือมันมีชู้วะ หรือมันมีกิ๊กวะ เชื่อไหมว่าเขาจะเป็นแบบนั้น เพราะเราปล่อยวางแล้ว ถูกไหมแต่คนที่จะทำได้ ต้องธรรมะนะคะ ถึงจะเข้าใจ สิ่งที่พี่พูดนะคะ คือ นี่คือจุดประสงค์ที่อยากให้ทุกคนไปนั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมนะคะ เพื่อทุกคนจะมีจิตที่นะคะ อยู่ในพระพุทธศาสนา อยู่ในธรรมะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม ตรงนี้มันเบาจังวะ ทำไมตรงนี้มันสบายจังวะ ทำไมตรงนี้มันมีความสุขจังวะ เชื่อไหม ว่าคุณจะลืมผัว ลืมลูก ลืมทุกข์ ลืมความทุกข์ไปเลยนะคะ คุณจะมีแต่ความสุข เพราะคุณอยู่ในแดนธรรมะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่ลองนะคะ วันนี้คุณลองเริ่มแค่สวดมนต์ แค่นั่งสมาธิ คุณจะมีความรู้สึกนิดนึงที่ว่า เว้ย ทำไมรู้สึกสบายใจจังวะ เพราะคุณไม่ได้ไปจับโทรศัพท์โทรจิกผัว ไม่ได้ไปจิกลูกนะคะ ไม่ได้ไปดูอะไรที่มันแบบโมโห ทำไมของไม่วางที่ให้มันตรงที่วะทำไมกินแล้วไม่เช็ดวะทำไมแบบนั้นวะทำไมแบบนี้วะเพราะนะคะคุณเดินสายธรรมะลองทำดูนะคะยิ่งโควิดคุณจะเริ่มทุกข์ยิ่งคุณไปนั่งจ้องคอมพิวเตอร์หรือจ้องมือถือหรือจ้องทีวีโควิดไปไหนว่าประเทศไหนตายเท่าไหร่แล้วว่าคุณจะ จิตตกตลอดเวลานะคะลองทำดูเปลี่ยนจิตหรือใจคุณไปอยู่ตรงธรรมะแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณเครียดเลยเพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติว่าเราจะตายแบบไหนแค่นั้นเองถ้าตายเราก็จะตายแบบมีความสุขเพราะเรารู้ว่าเวลาเราตายแล้วเราจะไปไหนเราสามารถเลือกได้ เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อลองไปศึกษาธรรมะ ลองไปนะคะฟังหลวงตามาเทศทุกวันนะคะคุณจะรู้และคุณพิจารณาตามที่หลวงตามาสอนคุณจะรู้เลยว่าเออใช่ว่ะเออจริงว่ะเออเนาะเออว่ะนะคะ นี่พี่เป็นคนหนึ่งที่ ไม่เคยเรียนธรรมะนะคะจนพอมาเข้ามันเหมือนเราได้เรียนอนุบาลนะคะเตรียมอนุบาลก่อนแล้วอนุบาลปีป.1 ป.2 ป.3 ป.4 แล้วมันจะซึมเข้าไปอยู่ในใจซึมเข้าไปในจิตเราเรารู้แล้วเกิดมาแม่งต้องตายแต่จะตายแบบไหนแค่นั้นเองโอเคเนาะไปแหละ ปล่อยวางให้เป็นแล้วคุณจะเจอความสุข โอเคจ้า